กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวายควันหอมนะฮะวันนี้นะครับก็จะมาใส่แหวนลูกสูบให้ดูเฉพาะของTZR นะ เพราะตอนเนี้ยกูทำ TZR ไง รุ่นอื่นจำไม่ได้ นี่นะครับ วิธีใส่แหวนลูกสูบของ TZR มันก็ถามว่าต่างจากรุ่นอื่นไหม ไม่ต่างครับ เพียงแค่ว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันง่ายกว่ารุ่นอื่นนิดหน่อย มาดูกันสำหรับลูก TZR นะครับ ตอนซื้อมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ โอเค อันนี้มันเป็นสูตรลับเฉพาะของผมเองนะฮะ ใครอยากเอาไปทำตามก็ตามใจนะฮะ โอเค ตอนแรกมันจะมีแหวน น่าจะเป็นเรียกอะไร แหวนสปริงหรือสปริงแหวนเนี่ยนะครับ ใส่ไปตัวล่างตรงนี้ ใส่ไปตัวล่างนะครับ เอานิ้วกดให้เรียบ อันส่วนของสปริงแหวนตัวนี้นะครับ ทุกรุ่นทำแบบนี้นะ ทุกรุ่น2จังหวะทุกรุ่นนะครับ จะมีตัวนี้ ยังไม่เคยเจอรุ่นที่ไม่มีนะ นอกจากว่าในกล่องมันไม่แถมมา โอเคท่านผู้ชมแล้วทีนี้มันจะมีแหวนอยู่2ตัวนะครับ เจ้าแหวน2ตัวนี้ไม่สามารถใส่ผิดได้เลยนะครับ บอกเลยว่ามันไม่สามารถใส่ผิดได้ นอกจากคุณจะตะบี้ตะบานใส่นะฮะ โอเค ให้หาด้านที่มันมีตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขนะฮะ นี่จะเป็นอย่างนี้ อุ้ยกล่องก็โง่จริงเลย โอ้ยนั่นแหละ เอาเป็นว่าเอาที่มันมีตัวหนังสือกับตัวเลขนะครับ กูโฟกัสเป็น10รอบแล้วแม่งไม่ยอมโฟกัสให้ไอ้กล้องโง่นี่ แล้วทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูที่ลูกสูบนะครับ ไม่โฟกัสลูกสูบให้กูด้วย กล้องควยดิ โอเคท่านผู้ชม ลูกสูบนะครับ มันจะมี mark นะครับ เป็น mark ของแหวนนะฮะ เรียกว่า mark แล้วกัน ใครเรียกอะไรก็ตามใจเรียกมันว่า mark นะ เพราะกูก็ไม่รู้มันเรียกอะไรนะครับ แต่นี่ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ mark มันจะไม่เหมือนกันเห็นไหม เจ้า เดี๋ยวอ๋อเจ้า mark ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ลึกกว่า ส่วนตัวเนี้ยมันจะอยู่ตื้นกว่า เห็นไหม มันจะอยู่ตื้นนะครับ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยมันอยู่ลึก เห็นเนาะ ให้เอาไอ้จริงๆเราใส่แหวนตัวล่างก่อนก็ได้นะครับ จะได้ง่ายๆ เจ้าตัวล่างเนี่ย เห็นไหม แหวนตัวนี้มันอยู่ตื้นถูกไหมครับ อุ้ยกูระเบื่อกล้องกูจริงๆเลย เจ้าแหวนตัวนี้มันอยู่ตื้นนะครับ การที่แหวนอยู่ตื้น เราต้องใส่ตัวนี้ฮะ เราต้องใส่แหวนตัวนี้ ท่านผู้ชมนึกเวลามันบีบนะ นึกสภาพเวลาแหวนบีบนะครับ แหวนบีบตัว เห็นปะถ้าไอ้เจ้านี่มันอยู่ตื้น ร่องแหวนก็จะพอดีกันเลยนะครับ แต่ถ้าเอาไอ้เนี่ยมาใส่เนี่ยได้ไหม ได้ แต่คิดว่าน่าจะปิดแหวนน่าจะไม่สนิทนะครับ แล้วทีนี้ก็จะเกิดการงัดพอถ้าสมมติตะบี้ตะบันใส่นะ ใส่แหวนก็จับอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเกิดปัญหาตรงเนี้ยนิดหน่อย เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหมครับ มันจะรองรับกับ mark พอดีเลย โอเค แล้วทีนี้ก็เจ้าตัวนี้ให้หันด้านตัวที่มีตัวหนังสือนะครับ ขึ้นอย่างนี้นะ หันขึ้นอย่างนี้นะครับ ทุกรุ่นทำแบบนี้ แต่ไม่ทุกรุ่นที่จะมี mark หน้าตาแบบนี้ คือหน้าตาที่ว่า ตื้นกับลึกนะครับ ส่วนเจ้านี้เป็น mark ตัวลึกนะฮะ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมพอใส่ไปปุ๊บ มันจะพอดีเลยเห็นไหม บีบปุ๊บพอดีนะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมแล้วเราก็ยัดใส่เสื้อสูบ ก่อนเราจะยัดใส่เสื้อสูบนะครับ ให้เอาน้ำมันราดไปในร่องแหวนราดก็ได้ชโลมก็ได้พอกก็ได้อะไรก็ได้ ให้มันไปเลี้ยงแหวนไว้ก่อนนะครับเป็น มีคนถามว่าพี่ขนอะไรเต็มเลยบางคลิปเห็นขนเต็มเลยขนหมานะครับเลี้ยงหมาก็มีขนหมานะครับถ้าเลี้ยงกะหรี่ไม่มีขน มีแต่เสียเงิน โอเคหยอกหยอกหยอก นะครับพอมันชุ่มแล้วเนี่ยเราก็ แตะ ทาลูกสูบนะครับ อย่าลืมทาข้างในร่องตรงนี้ด้วย ร่องตรงนี้ เพื่อให้ลูกปืนมันหมุนอิสระนิดหน่อยนิดนึงนิดนึงก็ยังดีทีนี้ก็ ในเสื้อสูบนะครับ ห่างหายจาก YouTube ไปนานไหมท่านผู้ชมน่าจะเกือบอาทิตย์ได้มั้งคิดถึงท่านผู้ชมเหมือนกันนะฮะบางคนก็คิดถึงผมเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าพักนี้ ผู้ติดตามผมมัน 44,000 น่าจะประมาณ 45,000 นะครับไม่ใช่ 45,000 นะ 40,500 ไม่รู้ทำไมคนดูมันน้อยจังคลิปมันไม่น่าสนใจเหรอใครมีอะไรแนะนำได้นะครับ ทำได้จะทำให้ช่วงนี้โควิดแรงมาก ไม่ค่อยอยากไปไหนเลยนี่ก็จะเป็นงานช่วงงานท้ายๆผมละรอโควิดจางก็จะเริ่มทำงานอีกทีนะฮะ มีคนบอกพี่ทำนู่นทำนี่ไหมผมบอกยังไม่ทำฮะ ไม่อยากไปนอกสถานที่มากสักเท่าไหร่ ต่อให้ไม่ไปนอกสถานที่เวลา ไปซื้อของก็ต้องเจอผู้คนเยอะแยะนะครับบางร้านปิดวันนี้ผมไปออเงินมา ไอ้เหี้ยโรงกลึงปิดเว้ยไม่ใช่โรงกลึง ปิดทั้งอเงินเลย
No.
โอเคโม้พอแล้วท่านผู้ชมเวลาใส่แหวนนะครับบีบไปอย่างนี้ แล้วนี่ปัญหาเลยเวลามันไม่เข้าร่องมันจะมีตัวหนึ่งที่มันไม่เข้า มันจะมีแหวนตัวเดียวเห็นไหมเนี่ย มันจะเกี่ยวพอสตรงนี้อยู่นิดหนึ่งนะครับทำให้ลูกสูบไม่ลง ให้เราเอานิ้วเนี่ยกดแหวนลงไปนะครับ ดันแหวนเข้าไป แค่นี้แหละ และอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมก่อนจากกันในวันนี้ สำหรับ รถไม่สำหรับลูกเสื้อสูบนะครับที่เอาไปคว้านมาใหม่ ทุกรุ่นไม่นับ4จังหวะนะ ให้ทำการลบคมพอสออกนะครับ ตรงนี้เราเวลาเรามือจับไปแม่งแทบจะบาดมือเลยเอาตะไบผมใช้ตะไบนี่นะครับ ซื้อตามตลาดนัดร้าน20ก็ได้ กระดาษทรายก็ได้ใครไม่มีตะไบก็กระดาษทรายนะฮะ ลบคม ลบคมเพื่ออะไร เพื่อยืดอายุการใช้งานของแหวนลูกสูบครับ เพราะว่าไอ้นี่คมถ้าคุณเอามือไปปัดปาดลงตรงเนี้ย ส่วนนิ้วโป้งบางส่วน หรือนิ้วไหนก็ได้ที่พอลูบลงไปใช่ไหม พอมันไปสัมผัสตรงพอสช่วงบนตรงเนี้ย มันก็จะเหมือนว่ามันจะบาดมือใช่ไหม ลูกสูบเองก็เหมือนกันครับ ทั้งลูกทั้งแหวนเหมือนกัน หลักการคล้ายๆกัน จำมาจากช่างอีกทีนะ ก็ทำไปฮะ ไม่เสียหาย แล้วแถมว่าถ้ามึงทำเพลินเกินเนี่ย มันก็จะเป็นการยกพอสไปในตัวด้วย นี่แหละ มันคือการลบคม ลบให้หมดนะครับ ทุกช่องเลย รวมทั้งไอเสียด้วย เพราะมันคว้านมาใหม่มันจะคมทุกช่องเลย โอเค หมดละ อันนี้ซ้ายร้อย ซ้ายร้อยลูกยังไม่ชนวาล์วนะครับ ยังไม่ชนนะ เพราะว่าเวลามองนี้ใช่ไหม เนี่ย มองช่วงปิ่มๆตรงเนี้ย เราแทบจะไม่เห็นวาล์วกระดิกออกมา ก็นั่นแหละ ก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เราก็เช็คดูดีๆว่าช่องไหนมันคม ยังคมอยู่ไหม ถ้าไม่มีก็ยกใส่ใช้ได้เลย อ้อ อีกอย่างเนี้ยกู แนะนำว่าถ้าใครดีดๆนะครับ ให้ลบคมพอสข้างล่างด้วย พอสข้างล่างตรงนี้ แนะนำให้ลบด้วยก็ดีนะครับ เพราะเวลาลูกสูบลงมันก็แหวนมันถึงไม่แหวนตรงนี้ถึงแหวนถึงตรงนี้นะครับ ก็ลบ มุมไหนลบได้ลบให้หมดครับ ตรงไหนคมลบให้หมดเลย ถ้าขยันนะ ถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้อง ไม่เป็นไร ผมก็เคยนะ ไม่ลบคมมันก็ไม่มีปัญหานะ แต่ว่าถ้าลบอ่ะมันจะดีกว่า อีกอย่างนี่มันก็ไม่ใช่รถ ไม่ใช่เสื้อผมรถผมไง แล้วก็สำหรับเสื้อสูบที่ใส่ขึ้นแล้วก็ต้องทำการรันอินนะฮะ ไม่ว่าจะคว้าลูกมารวมแค่ไหนยังไงก็ต้องรัน แค่ระยะรันมันน้อยลงแค่นั้นเอง นี่จับให้แหวนกลางกับ mark นะครับ ให้มันตรงกลางกับ mark ที่สุด เท่าที่สายตากะได้ โอเค เรียบร้อย ก็เป็นอันเรียบร้อยกับการใส่แหวนนะครับ แหวนลูกสูบ TZR ส่วนรุ่นอื่นเนี่ย มันจะเป็นรุ่นอื่นไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ ไม่ได้จับนานเหมือนกัน มันจะเป็นแบบว่ามันไม่มีเลข แล้วแหวนน่ะสองอันแม่งหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วถามว่าผมใส่ยังไง บางอันบางยี่ห้อมันจะมีเลข1กับเลข2ก็ให้เอาเลข1ไปข้างบนเลข2ไปข้างล่าง กูฟังเข้ามาอีกทีนะ ประมาณนั้นนะครับ เพราะก็ไม่เคยแกะรถเดิมศูนย์ว่ามันเป็นยังไงรุ่นแบบนั้น โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้มีอะไรแล้วเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครมีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะฮะใครยังไม่ติดตามฝากติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปบ่ายๆช่องผม โอเคเข้ามาดูคลิปกันเยอะๆล่ะ มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า